ครับก็ขออนุญาตสวัสดีท่าน ผู้บริหารจากทั้งฝั่งของกระทรวง และก็ทั้ง ผู้บริหารท้องถิ่นที่เคารพรักนะครับรวมถึงกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับผมคงใช้เวลา ไม่นานนะครับในการจะอธิบายหลายเรื่องให้พวกเราเข้าใจนะครับวันนี้ยินดีนะครับที่เรามี คนที่จะมาช่วยกันพัฒนาสุขภาวะนะครับ ให้คนไทยเนี่ยดีขึ้นนะครับ ผมเรียนอย่างนี้ครับ เมื่อ ตอนที่ผมไปทำงานใหม่ๆเนี่ย มันมีเรื่องงานอนามัยโรงเรียน เรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะพัฒนาสุขภาพของเด็กเนี่ยนะครับไทยเนี่ยให้มีขีดความสามารถในเรื่องการศึกษาเรื่องอะไรก็แล้วแต่เพื่อจะสู้กับคนอื่นเขาได้ มันมีเรื่องงานอนามัยโรงเรียนนะครับ คำถามก็คือว่าเด็กนักเรียนเนี่ยเป็นเด็กของหมอหรือเด็กของครู พอตั้งคำถามนี้ยุ่งแล้ว อันนี้หน้าที่หมอไม่ใช่หน้าที่ครูอันนี้หน้าที่ครูไม่ใช่หน้าที่หมอ สุดท้ายเราคุยกันครับนั่งจับเข่ากับคุณครูทั้งหลายว่า เด็กไทยไม่ใช่เด็กของหมอและก็ไม่ใช่เด็กของครู เป็นเด็กไทยที่ทั้งหมอและครูต้องช่วยกันทำให้เขามี สุขภาพมีคุณภาพชีวิตที่ดีให้ได้นะครับ เรามีงานวิจัยครับประมาณปี 50 นะครับผมอยู่ในขบวนการนั้น เราพบว่าเด็กไทยเนี่ยก่อนเข้าโรงเรียนเนี่ย 12% มีปัญหาเรื่องสายตาครับตาสั้นตายาวตาขี้เกียจอะไรก็แล้วแต่ บางโรคตานี่เป็นอันตรายร้ายแรงด้วยอย่างกรณีที่พูดว่าเรื่องตาขี้เกียจ หมายความว่าตาข้างหนึ่ง ใช้ไม่ค่อยได้นะครับอาจจะสั้นอาจจะไม่เขาก็ใช้ตาข้างเดียวข้างที่ดีดู ดูไปดูมาไอ้ตาข้างที่ไม่ได้ใช้ตาบอดครับ เพราะฉะนั้นการดีเทคให้เห็นเด็กแล้วถ้าเด็กสายตามีปัญหาก็ใส่แว่นนะซึ่งตอนนั้นเนี่ยแว่นจากเมืองจีนราคาไม่แพงนะฮะแล้วผู้ที่จะจ่ายค่าแว่นก็ยินดีเพียงแต่ขบวนการตั้งแต่ดีเทคเด็กจนกระทั่งเอาไปให้ได้แว่นเนี่ย มันมีความร่วมไม้ร่วมมือที่ต้องเกิดขึ้นนะครับเราไปขายฝ่ายนโยบายครั้งแรกเนี่ยเขาไม่ซื้อนะฮะทั้งที่เราเห็นแล้ว 12% เนี่ยจะต้องแก้ไม่งั้นเด็กไปเรียนหนังสือดูกระดานไม่ชัดแล้วพอมันเป็นเด็กเล็กๆเนี่ย มันไม่รู้จะบอกพ่อแม่อะไรมันยังไงนะมันก็เรียนไปทั้งที่เห็นกระดานไม่ชัด ปรากฏว่าเราไป test model ที่จังหวัดแพร่ว่าตั้งแต่ครู เจ้าหน้าที่รพ.สต.ซึ่งคือสถานีไว้ในขณะนั้นเนี่ยสามารถจะ detect ได้ง่ายๆเจาะรูเล็กๆให้เขาดูเนี่ยอะไรเรียก pinhole เนี่ยนะก็จะเห็นว่าเด็กคนนี้มีปัญหาเรื่องสายตาหรือเปล่า แล้วก็เอามาเข้าขบวนการเพื่อจะให้จักษุแพทย์เนี่ย ประมวลแล้วก็จัดการแก้ไขแว่นก็ราคาถูก จนถัดมาเนี่ยเขาบรรจุเป็นเรื่องราวที่จะมีการ screening แบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องปกติแล้วในวันนี้นะนี่ที่ผมให้เห็นว่าหลายเรื่องเนี่ยมันมาจากงานวิชาการที่ดีพอที่จะทำเรื่องพวกนั้นครับ ผม ก่อนที่จะขึ้นมามีคน response บอกคุณหมอกรุณาอย่าพูดภาษาที่เป็นวิชาการหรือภาษาอังกฤษให้มากนักนะ ก็จะพยายามนะครับท่าน แต่ว่า ท่านสังเกตไหมครับว่าเวลาพระท่านสวดเนี่ยท่านก็สวดเป็นภาษาบาลีเนาะ ความขลังมันถึงจะมีนะฮะถ้าพระท่านสวดภาษาไทยนี่อาจจะไม่มีความขลังมากนะเพราะฉะนั้นบางเรื่องจำเป็นนะแต่ผมเป็นนักอธิบายที่พยายามจะอธิบายให้ท่านง่ายๆผมอยากให้เห็นอย่างนี้ครับว่าประเทศเราพัฒนาระบบสุขภาพจนมาถึงวันนี้เนี่ย เป็นเบอร์5ของโลกบ้างละอะไรบ้างละเนี่ย ไม่ได้ฟลุกนะครับ มันมี ความเข้มแข็งบางอย่างที่เราสามารถเป็นโชว์เคสของโลกใบนี้ได้ สภาพัฒน์ทำแผนพัฒนาการเศรษฐกิจฉบับที่1พ.ศ. 2504 ผู้ใหญ่หลี่ตีกองประชุมนะครับ แล้วไม่ทัน 2-3 ปียังไม่ทันครบแผนเขาก็เติมเรื่องสังคมเข้าไปเป็นแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่1บรรพบุรุษเรา ที่อยู่กระทรวงสาธารณสุข ทำแผนพัฒนาการสาธารณสุขแห่งชาติฉบับที่1ประกบเลยครับ แล้วเป็นด้านเดียวที่มีแผนของตัวเองประกบกับแผนชาติทุก5ปีมาโดยตลอดจนกระทั่งแผน9เราเปลี่ยนเป็นแผนพัฒนาสุขภาพแห่งชาตินะเพื่อให้มันสอดคล้องกับมิติที่มันกว้างขวางกว่าการเป็นสาธารณสุขเท่านั้นนะครับ ผมอยากเห็นงี้ครับ ท่านทั้งหลายครับถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้เราจะแก้ปัญหาแบบลูกทุ่งและวันนี้หมดเวลาของมวยวัดนะต้องมวยช่องเจ็ดสีนะถึงจะได้แชมป์นะครับ หลักการ2บรรทัด ถ้าท่าน ทราบข้อมูลนะครับประเทศไทยเราเนี่ยมีการให้รางวัลที่เรียกว่ารางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล เป็นรางวัลที่มีคนบอกว่าเป็นรางวัลโนเบลของเอเชีย คนที่ได้เนี่ยพอได้นี้เนี่ยภูมิใจมากนะฮะแล้วบางทีไปได้รางวัลโนเบลต่อหรือไม่ก็ไปเป็นใหญ่เป็นโตอย่างเช่นคุณมาร์กาเร็ตชานเนี่ยไปเป็นผู้ในการองค์การอนามัยโลก หลักการ2บรรทัดนี้คืออะไร คือบนรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าเขาแบ่งเป็น2ประเภทครับ1ประเภทการแพทย์2ประเภทการสาธารณสุข มันก็มีคำถามนะดีเลยว่าเฮ้ยแล้วการแพทย์กับการสาธารณสุขมันต่างไง ถ้าท่านไม่เข้าใจเรื่องนี้นะไปไม่ได้นะแม้กระทั่งหมอหลายคนนี้ก็ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องนี้อาจจะเข้าใจบรรทัดใดบรรทัดหนึ่ง ผมอยากให้เห็นเนี่ยบรรทัดบนที่เราเรียกการแพทย์เนี่ย มันเป็นเรื่องของการมุ่งเน้นไปที่ตัวปัจเจกบุคคลแต่ละคน ใครเจ็บป่วยไม่สบายมาหาหมอหมอซักประวัติตรวจร่างกายตรวจแลบประมวลทุกอย่างแล้วหมอก็จะวินิจฉัยโรคให้คุณป่วยเป็นโรคนี้เพราะฉะนั้นคุณต้องเอายานี้ไปหรือคุณต้องผ่าตัดคุณต้องอะไรก็แล้วแต่เสร็จแล้วเมื่อเขาหาย บรรทัดบนจบแล้วครับ ถือว่าได้จัดการเรื่องนี้เรียบร้อยดีแล้ว ในขณะที่บรรทัดล่าง เราเรียกว่าการสาธารณสุข นั้นการแพทย์กับการสุขในคนละมิตินะครับการสาธารณสุขคืออะไรการสาธารณสุขไม่ได้มุ่งเน้นที่ปัจเจกบุคคลแต่ละคนเราเอาคนมามัดข้าวต้มรวมกันเป็นก้อน เป็นหมู่บ้านชุมชนตำบลอำเภอจังหวัดสุดแท้สเกลที่ท่าน จะมองนะครับ ไม่ได้ทำเพื่อไปรักษาใครเลยครับทำเพื่อป้องกันไม่ให้มีคนผิดปกติแล้วจะได้ มาเดินมาอยู่บนธรรมทัศน์บนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือหลักการสองอันสำคัญทั้งคู่นะทำอันใดอันหนึ่งไม่ได้แล้วทั้งคู่ต้องเข้าใจซึ่งกันและกัน ตัวอย่างไข้เลือดออกนะครับเด็กไม่สบายแม่พามาหาหมอหมอตรวจอะไรทั้งหลายทั้งปวงวินิจฉัยเลยคุณไปเด็กลูกคุณเป็นไข้เลือดออก ต้องแอดมิดถูกไหมครับเพราะว่า24 48 ชั่วโมงที่เป็นวิกฤตเนี่ยดูแลไม่ดีเด็กตายได้นะครับ พอเอามาแอดมิดเสร็จ เด็กเริ่มมีอาการดีขึ้นกินได้ discharge เด็กออกจากโรงพยาบาลบรรทัดบนจบเรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าประเทศใดทำแค่นั้นนะพรุ่งนี้มะรืนนี้จะมีเด็กคนที่2ที่3ที่4ที่5มาให้หมอรักษาอีกแล้วบางคนอาจจะเสียชีวิตเพราะหมอไม่สามารถรักษาได้เพราะฉะนั้นบรรทัดล่างทันทีที่หมอจดปากกาว่าคุณเป็นไข้เลือดออก ต้องส่งข้อมูลไปยังเจ้าของพื้นที่ที่เด็กอยู่ทันทีไอ้พวกนี้ลงไปนะสอบสวนโรค ไปคว่ำกะโหลกกะลาพ่นหมอกควันป้องกันยุงตัวแก่ที่จะแพร่เชื้อไปใส่ทรายอเบตให้ความรู้ประชาชนนี่คือบรรทัดล่างที่เราเรียกการสาธารณสุขครับไม่ได้มุ่งเน้นที่รักษาใครนะต้องการที่จะทำให้เกิดการป้องกันไม่ให้เด็กที่คนที่2ที่3 4มาด้วยเพราะฉะนั้นปรัชญาของสองเรื่องนี้ไม่เหมือนกันถ้าเป็นบรรทัดบนเราเรียกว่าความเป็นเลิศครับคือ the best นะครับ best for few นะครับต้องดีที่สุดนะเพราะจะรักษาใครคนใดหนึ่งให้หายต้องดีที่สุดแต่ถ้าเป็นบรรทัดล่างเราเรียกว่า the most คือต้องการความครอบคลุมหรือว่า good for all นะครับ ประเด็นที่สองครับ มีคนพูดเหลือเกินป้องกันดีกว่ารักษาป้องกันดีกว่าป้องกันอะไรครับ ต้องเข้าใจตรงนี้นะครับยังไม่รู้ป้องกันอะไรนี่ไปไม่ได้นะฮะ มนุษย์เราเนี่ยในห้องเนี่ย เราท่านเนี่ยไม่เจ็บไม่ป่วยเนี่ยผมถือว่าเรามีสุขภาพอยู่ที่เส้นตรงที่เรียกว่าสุขภาพปกติ แล้วเสร็จเมื่อมีเชื้อโรคมีภาวะปกติจะทำให้สุขภาพเราแย่ลงแย่ลงแย่ลงจนกระทั่งสุดท้ายคือตาย ตายนี่ไม่มีสุขภาพเหลืออยู่แล้ว มันมีขั้นตอนมี step ของมันครับ จากปกติมันไม่ได้ป่วยทันทีครับมันไปไวต่อการเกิดโรค ถัดไปมันเริ่มมีโรคฮะ แต่อาการยังไม่ออกครับ หลายโรคเนี่ยมันมีอยู่ในตัวแล้วแต่ไม่รู้ไม่เคยตรวจไม่เคยอะไรทั้งสิ้นย่อมไม่รู้ สุดท้ายอาการออกครับ เราเรียกว่าป่วยนะเมื่อป่วยเสร็จรักษาไม่ดี อวัยวะบางอย่างเสียหายไป เราเรียกว่าพิการ ถัดไปครับ ถ้ารักษาไม่ดีอีกก็ตายเสียชีวิต นี่คือ step ทุกโรคเหมือนกันหมดจะเร็วจะช้าต่างกันเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ป้องกันคืออะไร ป้องกันตรงไหน แล้วบทบาทของ พวกเราอยู่ตรงไหนกันบ้าง ป้องกันระดับแรกเลยป้องกันระดับต้นหรือระดับปฐมภูมิครับ ก็คือป้องกันไม่ให้มีโรค นะครับ ป้องกันไม่ให้มีโรค เช่น คุณเสี่ยงคุณก็ฉีดวัคซีนนะถ้าคุณไม่กินเหล้าคุณก็จะไม่มีปัญหาเรื่องตับแข็งอย่างนี้เป็นต้นนะนี่คือการป้องกันในระดับต้นเขาเรียกลดปัจจัยเสี่ยง ป้องกันในระดับที่สอง มะเร็งปากลูกมดลูกเป็นตัวอย่าง ตอนที่มันเป็นมะเร็งระยะต้นๆเนี่ยคุณไม่มีอาการเลยสบายดี นะครับ แต่ทำไมเราไปคัดกรองไปทำแป๊บสเมียร์นะไปตรวจมะเร็งหามะเร็งว่าเฮ้ยเจอเซลล์แล้วนะเพราะฉะนั้นต้องเอาไปจัดการ เพราะฉะนั้นการคัดกรองโรคทุกอย่างคือการป้องกันในระยะที่ 2 เราเรียกว่าเป็น secondary prevention หรือการป้องกันระดับทุติยภูมิ ความดันวันนี้ถ้าคุณไม่วัดคุณไม่รู้ ขึ้นไป 180 200 มาอีกทีคือตอนที่เส้นเลือดสมองตีบแตกไปแล้ว อันนี้จัดการทำอะไรไม่ได้ แต่ถ้าเรารู้ก่อนคัดกรองก่อน ให้คุณลดความดัน กินยาลดความดัน ปรับพฤติกรรมอะไรทั้งหลายทั้งปวง มันก็ไม่ turn เป็นระยะที่ป่วยได้นะครับ ถัดมาเอาละป่วยเรียบร้อยแล้ว มีอาการเรียบร้อย ถ้าคุณมาหาหมอ ให้ความร่วมมือในการรักษา เป็นเบาหวานคุมน้ำตาลให้ได้ ถ้าน้ำตาลคุณปกติ คุณก็เหมือนคนธรรมดาทั่วไปนะครับ ถ้าคุมความดันเราลงมาเป็นปกติ คุณก็ไม่เกิดภาวะแทรกซ้อน อันนี้เราเรียกว่าเรื่องของการลดภาวะแทรกซ้อนหรือการป้องกันระดับ 3 เพราะฉะนั้นการป้องกันมีทั้ง 3 ระดับ เพราะฉะนั้นพวกเราต้องออกแบบครับว่านี่เรากำลังจะทำอะไร ทีนี้ อีก P หนึ่ง P&P อีก P หนึ่งคือ Health Promotion คือการส่งเสริมสุขภาพ แล้วการส่งเสริมสุขภาพป้องต่างกับการป้องกันโรคยังไง การส่งเสริมสุขภาพก็หมายความว่าเราจะยกระดับสุขภาพของเราเนี่ยให้เป็นซุปเปอร์แมนครับท่านครับ จากสุขภาพปกติในห้องเนี้ย ต้นทุนสุขภาพไม่เท่ากันหรอก แต่ถ้าเราออกกำลังกายทุกวันเลือกกินอาหารที่ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อร่างกายนะครับ ไม่เครียดนะครับ มีอะไรทั้งหลาย นั่นคือหมายว่าเราจะยกระดับต้นทุนสุขภาพของเราเนี่ยให้มันสูงขึ้นนะครับ อันเนี้ยเราเรียกว่าการส่งเสริมสุขภาพงั้นส่งเสริมสุขภาพกับป้องกันโรคเนี่ยเป็นคนละมิติกันครับ อาจารย์วุฒิสารพูดไปแล้วในสไลด์หนึ่ง ตัวเลขอาจจะไม่ตรงกันทีเดียวไม่เป็นไรนะการศึกษาอาจจะมี แต่ผมกำลังจะย้ำว่า ปัจจัยที่ทำให้มนุษย์เราสุขภาพดีหรือไม่เนี่ยนะครับนี่เป็นงานวิจัยนะครับ มาจากปัจจัยทางพันธุกรรมแปลว่าฟ้ากำหนด พ่อคุณแม่คุณ เกิดมาเป็นคุณถ้าเอายีนมะเร็งมาด้วยคุณก็มีความเสี่ยงเป็นมะเร็งมากกว่าคนอื่นไอ้ตรงไปตรงมาเลยครับเพราะฉะนั้นประมาณ 25-30% ครับมันมาจากฟ้ากำหนดครับนะเพราะฉะนั้นเราก็พยายาม detect มันให้ได้เร็วด้วยเรื่อง genomic เรื่องอะไรก็แล้วแต่ ส่วนที่สำคัญกว่านั้น 40% มันมาจากพฤติกรรม นั่นหมายความว่าคุณได้รับยีนจากพ่อแม่มีโอกาสเป็นเบาหวาน สูงกว่าคนอื่น แต่คุณไม่จำเป็นต้องเป็น 100% นั่นหมายความว่าถ้าคุณปรับพฤติกรรมดี คุมเรื่องการกินน้ำตาลเรื่องออกกำลังดี ถึงคุณจะมียีนเบาหวานนะคุณก็อาจจะไม่เป็นเบาหวานก็ได้นะครับ สภาพแวดล้อม ก็มีความสำคัญ ยีนก็ดีพ่อแม่ดีไม่มีปัญหาอะไรพฤติกรรมก็ดีแต่คุณอยู่ในที่ที่มี PM 2.5 ทุกเมื่อเชื่อวันนะครับ ไม่มีสวนสาธารณะที่จะออกกำลังกายนะครับอันนี้คือปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้น ท้องถิ่นจะทำให้เรื่องสิ่งแวดล้อมดีขึ้นได้ไหมนะครับแล้วก็เช่นเดียวกันครับ เราอย่าไปดูเรื่อง healthcare ก็คือเรื่องบริการสุขภาพ ถ้าคุณมุ่งไปสร้างโรงพยาบาลมุ่งไป เพิ่มหมอพยาบาลแก้ได้ 10% ครับไม่มากกว่านั้นเพราะฉะนั้นอันนี้คือเรื่องซึ่งอยากให้เข้าใจตรงกัน ทีนี้วันนี้เนี่ย ประเทศไทยเราเนี่ยกำลังเผชิญกับสองเรื่องนี้ครับ แก้สองเรื่องนี้ไม่ดี ประเทศอาจจะเจ๊งล้มละลายได้นะอันนี้ต้องเรียนนะจากการคาดการณ์ของเราเนี่ยนะครับ อันแรก เราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเร็วกว่าที่คาดขีดเส้นสองใต้นะเส้นใต้สองเส้น ว่ามันเร็วกว่าที่คาดนั่นหมายว่าเรามีเวลาเตรียมตัวไม่มาก เพราะฉะนั้นที่เราพยายามจะทำเรื่อง long term care เรื่องการดูผู้ป่วยระยะยาวมันมีความสำคัญนะฮะอย่าทำเล่นนะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่อันที่สองระบาดวิทยาของโลกมันเปลี่ยนไปนะครับจากโรคติดเชื้อโรคอะไรทั้งหลายมันไม่มีความสำคัญเท่ากับโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะมันมีอีเดนรองรับครับต้องเรียนวันนี้ผู้สูงอายุเราถ้านับ60ปีขึ้นไปตามพรบผู้สูงอายุปี46มีประมาณ 20% และอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับมันจะขึ้นไปเป็น 30% นั่นหมายความว่า1ในคนเดินมา3คนเนี่ยมีคนผู้สูงอายุประมาณ1คนซึ่งจะมีปัญหาที่สำคัญก็คือผู้หญิงไทยมีลูกน้อยลงนะวันนี้อัตราการเจริญพันธุ์ต่อผู้หญิง1คนค่าเฉลี่ยมีลูก 1.1 คน แล้วตัวเลขนี้เตี้ยลงเรื่อยๆนะฮะ สิงคโปร์มีปัญหาแล้วแก้ไม่ได้นะครับให้ incentive ใครมีลูกคนที่สองให้คอนโดราคาไม่ได้ผลนะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่จะมีปัญหามากเพราะฉะนั้นเด็กพวกนี้แบกพวกเราไม่ไหวในอนาคต โรค NCD ครับ ประเทศไทยในโชคดีเรามีการสำรวจสุขภาพไทยโดยการตรวจร่างกายทุก 5 ปี ข้อมูลนี้มีประโยชน์มากนะ เพราะว่าใครจะมาโรงพยาบาลไม่สนใจเราสุ่มคนไทยทั้งประเทศเลยประมาณ 3-4 หมื่นคนนะครับแล้วก็ใช้เครื่องมือตรวจที่เป็นมาตรฐาน ผมยกตัวอย่างเดียวครับเบาหวานเนี่ยคนอายุ 15 ปีขึ้นไปของคนไทยเนี่ยในการสำรวจครั้งที่ 5 นะครับ 7% พอครั้งที่ 6 5 ปีถัดมาขึ้นเป็นเกือบ 9% ครั้งถัดมาขึ้นเป็น 9.4 ความดันก็ทำนองเดียวกัน 20 เป็น 24.7 เป็น 25.4 มันแปลว่าอะไร เราเรียงลบแพ้อยู่ครับ ความชุกเบาหวานอาจารย์วิสารยกตัวอย่างเรื่องสิงคโปร์ ลีเซียนลุน นั่งหัวโต๊ะเอง declare war on DM ผมเป็นผู้แทนรัฐมนตรีเข้าไปร่วมประชุม Morning Talk กับเขาด้วย เห็นชัดเลยครับ เบาหวานสิงคโปร์ 14% ครับแซงเราไปเยอะแยะแล้วแล้วถ้าไม่แก้เขา project เลยว่าประเทศเหนื่อยแน่เพราะฉะนั้นสิงคโปร์ขนาดรวยมากนะฮะยังรู้สึกว่ารับไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเราขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้อันนี้เป็นปัญหาและเป็นอันตรายแน่นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้คือเรื่องที่ไม่ใช่ใครคนไหนกระทรวงสาธารณสุขคนเดียว ไม่มีทางนะครับที่จะทำเรื่องนี้ได้ผมเคยทำเรื่องนี้ในเขตตอนเป็นผู้ตรวจก็เชิญท่านนายกอบจอะไรทั้งหลายเนี่ย อันนี้เป็นประชาชนของท่านนะครับไม่ใช่ประชาชนของหมอนะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าหมอจะช่วยกับท่านนี่แหละให้ประชาชนสุขภาพดีได้อย่างไรนะครับ อยากให้เห็นนี้ครับระบบบริการสุขภาพของประเทศเราเนี่ยเราวางหลักการในนี้มายาวนานพอสมควร ทุกที่นะครับพูดง่ายๆให้บริการที่เรียกว่าสาธารณสุขแบบผสมผสานรพ.สต.โรงพยาบาลอำเภอโรงพยาบาลจังหวัดโรงพยาบาล Excellence Center ทำเหมือนกันครับ ทำ 4-5 เรื่องนี้เหมือนกันแต่ทำในสัดส่วนไม่เท่ากัน ถ้าอยู่รพ.สต.ทำส่งเสริมป้องกันเยอะหน่อยรักษานิดหน่อยเพราะคุณมีหมอบ้างไม่มีหมอบ้าง ฟื้นฟูสภาพคุ้มครองบริโภคจำเป็นต้องทำด้วยเช่นกันพอโรงพยาบาลใหญ่ก็ยังต้องทำ4อย่างนี้แต่สัดส่วนเปลี่ยนไปคือรักษาเยอะขึ้นโรงพยาบาลใหญ่ๆก็รักษา 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะแต่เขาก็ยังต้องทำส่งเสริมป้องกันคุณไปญี่ปุ่นนี่มันแยกกันนะไม่อยู่ด้วยกันนะครับ อันถัดมาเราวางสถานบริการตามพื้นที่การปกครอง ที่ใดมีจังหวัดมีโรงพยาบาลจังหวัดที่ใดมีอำเภอมีโรงพยาบาลอำเภอที่ใดมีตำบลมีรพ.สต.อันนี้เป็น character เฉพาะของบ้านเรานะฮะเราไม่ได้วางตามเขตประชากรพื้นที่อะไรทั้งที่เราวางตามเขตการปกครองแบบนี้ซึ่งมีข้อดีและข้อเสียด้วย สุดท้าย บริการทุกวันนี้ OPD ประมาณ200กว่าล้าน visit ต่อปีเนี่ยมันอยู่ที่รัฐประมาณ 80% ครับนั่นหมายความว่าเอกชนมี role เรื่องนี้ไม่มากนะครับรัฐเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยกระทรวงสาธารณสุขท้องถิ่นมันอยู่ตรงนี้ครับ ผมอยากให้เราเห็นอันนี้ครับยุทธศาสตร์ นี้เป็นยุทธศาสตร์สำคัญ ที่ทำให้ประเทศไทยไปยืนอยู่แถวหน้าของโลกได้ เราใช้ยุทธศาสตร์สองขาในการพัฒนาสุขภาพของผู้คนเราตั้งเป้าประเทศคนไทยต้องสุขภาพดี ขาซ้ายแน่นอนครับระบบบริการทั้งหลายมีตั้งแต่ชั้นต้นไปจนถึง Excellence Center เราสร้างหมอเพิ่มหมอเพิ่มพยาบาลสมัยก่อนมหาลัยผลิตพยาบาลไม่ได้กระทรวงสุขตั้งวิทยาลัยพยาบาลผลิตใส่เข้าไปมีหมอชนบทมี โครงการ ผลิตแพทย์เพิ่มนะครับเราดั้มลงนี้เข้าไปจนกระทั่ง infrastructure เนี่ยเราค่อนข้างแข็งแรงเพราะฉะนั้นรัฐข้างซ้ายเนี่ยวันนี้อาจจะไม่ใช่กระทรวงสุขอย่างเดียวอาจจะมีท้องถิ่นรวมอยู่ด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยเราให้ความสำคัญกับขาขวา ขาขวาเราเรียกว่าการสาธารณสุขมูลฐาน ประกาศครั้งแรก 1978 ที่อามาตานะครับเสร็จแล้วเรารับมาทำ เราให้ความสำคัญกับชุมชนให้ความ การสาธารณสุขมูลฐานแปลว่าอะไรแปลง่ายๆครับสุขภาพของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชน ถ้าเราอยากว่าฉีดวัคซีนให้เยอะๆเนี่ยแน่นอนเรื่องวัคซีนชนิดไหนจากการฉีดเป็นยังไงนี่เป็นเรื่องของหมอครับเทคนิควิชาแต่เอาตัวมาฉีดวัคซีนเมื่อถึงเวลาเนี่ย อันนี้ประชาชนต้องรับผิดชอบด้วยกันถูกไหมครับไม่งั้นมันก็ไม่มีทางเพราะฉะนั้นแล้วเราก็มีอสมล้านกับประมาณ 90,000 คน 1,775,000 คนโดยประมาณตอนนี้ที่รับสตังค์อยู่นะครับก็เป็นตัวเชื่อมระหว่างรัฐกับประชาชนนะครับอันนี้คือ character ของเราที่หรือยุทธศาสตร์ของเราที่เราทำมาเรื่องนี้มา ผมอยากให้เห็นครับเราวางระบบบริการแบบนี้ ผมให้ไปดูภาพนี้เลยครับวันนี้มันเป็นแบบนี้ครับ มันเป็นแบบนี้หมายความว่า ข้างล่างเนี่ยมันแบ่งครึ่งกันแล้วฮะตอนนี้รพ.สต.มันอยู่ที่ท้องถิ่น 46% อยู่ที่ กระทรวง 54% พอมันเป็นอย่างนี้เนี่ยไอ้การเชื่อมต่อที่เราพูดถึงว่าท่านรพ.สต.ส่วนหนึ่งอยู่กับอบจ.เวลาจะขยับไปถูก refer ไปโรงพยาบาลอำเภอไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เฮ้ยมันต้องไม่มีรอยต่อนะ มันต้องไม่ใช่อยู่คนละฟากคนละส่วนคนละอาณาจักรนะถ้าอย่างนั้นประชาชนลำบาก นะครับเพราะฉะนั้นเราอยากเห็นการเชื่อมต่อถึงมันจะเป็นแบบนี้ถ้าอนาคตสมมุติมันถูกตัดไปเลยรพ.สต.ทุกแห่งไปอยู่กับท้องถิ่นเลยก็ต้องเชื่อมต่อให้ได้นะครับ อันนี้คือปัญหาคนก็อาจจะคิดเลยเถิดว่างั้นก็เอาโรงพยาบาลชุมชนมาด้วยไหมเอาโรงพยาบาลจังหวัดมาด้วยไหมอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่ณเหตุการณ์ณขณะนี้ถ้าเราจัดการในวงกลมนั้นไม่ดี ก็คือปัญหาครับนะที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในทุกวันนี้ ตัวอย่างเรื่อง long term care ที่เราจะแก้ปัญหาเรื่องผู้สูงอายุที่มีสัดส่วนมากขึ้นเรื่อยๆ โมเดลนี้เนี่ยเราทำวิจัยในโครงการ LTOP ร่วมกับญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ผมก็เอาไป present ที่โตเกียวเนี่ยไอ้กระดาษเนี่ยเรียนรู้จากประเทศไทยนะทำให้ญี่ปุ่นพยายามจะปรับจาก institutional care ก็คือมีคนแก่มานะครับไปไว้สถานบริบาล แพงครับ แล้วก็เริ่มแย่นะญี่ปุ่นกำลังจะเจ๊งหนี้สาธารณะต่อ GDP 217% นะครับแต่ญี่ปุ่นยังไม่เจ๊งเพราะเขากู้เงินของเขาคนของเขาเองนะครับไม่ใช่เป็น foreign debt เพราะฉะนั้นไอ้เนี่ยท่านเห็นไหมฮะ คนแก่ติดเตียงจะถูกดูแลยังไง เริ่มที่บ้านครอบครัว ดูแลไม่ไหวมี long term care team ที่อยู่ในระดับตำบลช่วยดู มี caregiver นะครับแล้วก็เชื่อมกับโรงพยาบาลแม่ข่าย อันนี้คือโมเดลที่เป็นที่ยอมรับว่าเขาวงตรงนี้ไว้ฮะก็คือท้องถิ่นครับนะท้องถิ่นต้องเข้ามามีบทบาทในการสนับสนุนเรื่องนี้นะครับ มีตัวอย่างรูปธรรมของเราฮะผมขออนุญาตยกของเขามาว่ามันเป็นเรื่องที่ดีก็คือลำสนธิโมเดลนะคุณหมอเนี่ยได้รางวัลแพทย์ชนบทดีเด่นด้วยนะครับเขาสามารถจะเอาท้องถิ่นมาร่วมมือเป้าหมายคือคนที่เปราะบางทั้งหลาย เป็นผู้สูงอายุติดเตียงผู้พิการอะไรทั้งหลาย เงินค่าจ้างอาสาสมัครมาจากท้องถิ่นนะแล้วก็ให้ขบวนการดูแลพวกนี้จนคุณภาพชีวิตเนี่ยเป็นโมเดลตัวอย่างที่เราก็เอาไปโชว์เคสในต่างประเทศได้ครับ เวลาพูดถึงนโยบาย ไม่ว่าจะระดับที่ไหนก็ตาม จะเป็นชาติเป็นจังหวัดเป็นท้องถิ่นเป็นอะไรก็แล้วแต่ นโยบายที่ WHO เขาพูดไว้คือเราเรียกว่า best buy policy นโยบายที่น่าซื้อนโยบายที่ดี มันมีความหมายครับว่าคือต้องให้ความคุ้มค่า นั่นหมายความว่าเงินที่ส่งลงไปเนี่ยมันต้องมีreturn กลับมาที่ดี จะเป็นเรื่องสังคมคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสุดแท้แต่มันไม่เป็นต้องเป็นเรื่องตัวเงินทางเศรษฐกิจอย่างเดียวนะครับ มีหลักฐานเชิงประจักษ์ถ้าคุณมั่วๆทำเนี่ยโดยนึกเอาเองฟุ้งอยากทำอะไรก็ทำอันนี้มีปัญหาแน่นะครับ และมีผลตอบแทนสูงต่อการลงทุน หลายคนบอกว่าค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพอย่าเรียกว่าค่าใช้จ่าย เป็นเรื่องการลงทุนด้านสุขภาพ มันมีreturn ในอนาคตที่ดีเสมอถ้าลงทุนถูกนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือหลักการนะครับ ทีนี้เมื่อมันจำเป็นต้องใช้งานวิชาการ สวรสเองในฐานที่เป็นหน่วยวิชาการที่ให้ทุนเรื่องพวกนี้นะครับ ถ้าเราจะเห็นภาพนี้เป็นภาพที่ WHO คือองค์การอนามัยโลกเขาเป็นคนวางว่าถ้าคุณจะคิดเรื่องอะไรเนี่ยกรุณาคิดอย่างน้อย 6 เรื่องนี้ Six Building Blocks เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องซึ่งตั้งแต่บริการถ้าคุณมีปัญหาว่าคุณจะจัดบริการอะไรเพิ่มเติมในพื้นที่คุณเนี่ยไม่ว่าจะระดับไหนก็ตามทีเนี่ยคุณต้องนึกถึงเรื่องคนด้วย นะทำบริการไม่มีคนมีปัญหาแน่ระบบข้อมูลข่าวสารต้องดีด้วยไม่งั้นเราไม่รู้ว่าจะพัฒนายังไงเพราะเราไม่รู้ว่ามันไปได้ดีหรือยังนะครับเทคโนโลยีทางการแพทย์ ก็จำเป็นต้องเลือกใช้อะไรมานะครับการเงินการคลัง ผู้นำสู่เรื่องภาวะผู้นำแล้วก็การอภิบาลระบบเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือเพราะฉะนั้นสวทศก็เลย base on อันเนี้ย แต่ว่าจริงๆเราในประเทศไทยเนี่ยเราจะใช้ 6 plus 1 6บวก1ที่บวก1คืออะไรครับก็คือบวก1เรื่อง community health system เพราะฝรั่งไม่ได้คิดเรื่องนี้ฝรั่งนึกว่าโรงพยาบาลก็ตั้งให้บริการของมันไปแต่บ้านเราในความเข้มแข็งอยู่ที่โรงพยาบาลไม่ได้แยกขาดออกจากชุมชน โรงพยาบาลจะรักษาคนไข้ในพื้นที่นั้นได้ดีต้องไม่แยกขาดออกจากชุมชนเพราะฉะนั้น community health system ก็เป็นหนึ่งในโครงสร้างสำคัญที่เราคิดว่าจะต้องพัฒนาไปด้วยกันครับ เราให้ทุนไปเยอะแล้วจริงๆให้ทุนไปแล้วเนี่ยนะครับปี 6566 บางวิจัยก็ปิดไปแล้วนะได้ผลงานอะไรออกมานะครับที่จะไปสนับสนุนให้ทางท้องถิ่นนะเราก็ตั้งหัวข้อตั้งประเด็นหลักๆว่าเราจะทำอันนี้เราตั้งตามประมาณ Six Building Block นะครับอย่างที่เห็นนะครับแล้วก็เรายังจะให้ทุน ต่อไปอีกต่อเนื่องนั่นหมายความว่า เราก็เป็นห่วงนะเป็นห่วงนี่หมายถึงว่าเราอยากจะเบรกเรื่องการกระจายอำนาจไม่ใช่นะครับแต่เราอยากให้มันไปได้ด้วยดีผมยกตัวอย่างเช่นในอนาคตเนี่ย ท้องถิ่นคงต้องซื้อยาเองแน่ นะครับแม้ว่าวันนี้หลายแห่งจะเอาทำแบบเดิมก่อนก็คือเบิกมาจากแม่ข่ายแต่ในอนาคตท่านต้องซื้อยาเองครับ นะเราคาดการได้เลยเพราะท่านก็ไม่อยากไปพึ่งอะไรใคร แต่ยาไม่ใช่ขนม ไปช้อปปิ้งเอาจาก shelf แล้วก็ไม่ได้ มันมีหลักการของมันตั้งแต่ห่วงโซ่ตั้งแต่ต้นจนกระทั่งปลายไปจนถึงมือคนใช้เนี่ยมันมีศาสตร์มันมีวิธีการมีขั้นตอนของมัน ถ้าท่านไม่ทำอย่างผมเห็นนะว่าหลายที่เนี่ย แจกเงินให้เราสตไปซื้อยาเอาเองจะไปซื้อร้านขายยาไปอันนี้ท่านอย่าทำเลยครับนะท่านกำลังทำลาย ระบบที่ดี ของประเทศนี้ไปนะเพราะว่าจริงๆตั้งแต่เลือกซื้ออะไรยังไงสต็อกยังไงเก็บโลจิสติกยังไงเอาไป ให้ มันมีหลักการของมันแล้วสวสก็ให้ทุนอยู่ฮะอันนึงออกมาแล้วอีกอันนึงกำลังจะออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปเสนอท่านนะท่านจะซื้อเองเนี่ยกรุณาดู1 2 3 4 5แบบนี้ด้วยนะอันนี้คือเรื่องที่เราพยายามสนับสนุนทางวิทยาการแบ่งเงินเนี่ยควรจะแบ่งกันยังไง นะเราก็ตั้งเป็นโจทย์นะว่าเฮ้ยถ้าจะให้ดีในอนาคตเราก็ไม่อยากให้ท่าน พูดง่ายๆจะต้องมารับเงินพึ่งเงินจากแม่ข่ายอย่างเดียวนะสุดท้ายท่านก็มีเงินของท่านเองแต่มันควรจะเป็นแค่ไหนยังไงตามภารกิจหน้าที่อันนี้มันต้องการงานวิชาการนะไม่งั้นเถียงกันไม่จบฮะ นะฝั่งได้ก็อยากได้มากฝั่งให้ก็อยากให้น้อย ไม่ได้มันต้องมีหลักการรองรับนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ครับ ผม เรียนท่านอย่างเงี้ยเราพยายามจะทำ สิ่งต่างๆเนี่ยเอามาไว้ถ้าท่านกดเข้าไป hsiu.hsr.or.th เนี่ย มันจะพาท่านไปหน้าที่เราทำเรียกว่า เราอยากเห็นคลังข้อมูลนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากจะอ่านว่ารพ.สต.มัน history เป็นยังไง มันอยู่ในนี้หมดแล้วกฎหมายมีอะไรบ้างยังไงแล้วงานวิจัยที่เราทำเสร็จแล้วมีเรื่องอะไรบ้างเนี่ยท่านเข้าไปดูได้นะเป็นเรื่องที่ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับแล้วหลายเรื่องก็จะทยอยออกมามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมเรียนท่านอย่างนี้ครับผมอยู่ ในคณะกรรมการแต่ปี 49 22 แห่งแรกก็เป็นผมนี่แหละครับความจริงเราประเมินแล้วได้35 แห่งนะแต่ว่าหลายคนก็ถูกเรียกไปอบรมในห้องเย็นก็ถอนตัวนะ35 ก็เหลือ 22 แห่งแรกที่เคาะเป้งไปเนี่ยนะอยู่ในยุคที่ผมเป็นผู้อำนวยการสำนักนโยบายยุทธศาสตร์แล้วเราก็พยายามมอนิเตอร์มาว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ผมคงไม่พูดว่า มันดีไม่ดีอะไรยังไง แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยผมก็เห็นด้วยว่าผู้เล่นที่เข้ามาช่วยจับมือกันเพื่อจะพัฒนาให้สุขภาพมันผู้คนมันดีขึ้นเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นนะครับเราต้องใจกว้างฮะผมคิดว่าถ้าผมมีกระทรวงสุขผมก็จะไม่ได้เกี่ยงงอนอะไรนะครับแล้วดูว่าทำยังไงถึงจะทำให้ประชาชนได้ประโยชน์สูงสุด ไม่ใช่ประชาชนของท้องถิ่นไม่ใช่ประชาชนของกระทรวงสาธารณสุขเป็นประชาชนไทยครับที่พวกเราไม่ว่าใครก็ตามมีหน้าที่จะต้องทำให้สุขภาพเขาดีสุดก็เพื่อประเทศไทยจะสามารถยืนอยู่แถวหน้าๆของโลกได้ในอนาคตขอบพระคุณครับ